วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง หน่วยที่สาม เรื่อง มาตราตัวสะกดแม่กง ครูผู้สอน นางรมณียา ผึ้งบำรุง ครูโรงเรียนบ้านหนองงูเหลือม ประชารัฐบำรุง นักเรียนช่วยกันทายว่าเสียงต่อไปนี้เป็นเสียงร้องของสัตว์อะไร เป็นเสียงร้องของ เฉลย ลิง เป็นเสียงร้องของ เฉลย จางสัง คำว่า ลิงจ้าง เป็นคำที่มี งอเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กง มาตรากง หรือแม่กง คือคำที่มี งอเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียว มีทั้งคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวคำในมาตรากง ที่ผสมสระเสียงสั้น เช่น ลิงกุ้ง ถุงถัง รึงตังคำในมาตรากง ที่ผสมสระเสียงยาว เช่น เสียง กวาง แตงกวา นักเรียนมาฝึกอ่านคำมาตรากงกันนะครับ ถัง โอ่ง เตียง รังผึ้ง อึ่งอ่าง มังคุดลึก กุ้งแห้ง ทุ่งนา สิงโต แตงกวา ก้างปลา เส้นตรง แต่งตัว กล้อง กระถางมะเฟือง สีทองผ่องใส ใบตอง กองฟาง ข้างเคียง ระวัง ขึงขัง ฝั่งน้ำ ตำลึง ร้องเพลง เก่งจริงผิงไฟ ใส่กล่องมองดู สีเหลืองเมืองไทย ไก่โต้ง โครงเคลง เกรงใจ ชี้ ห่วงยาง นักเรียนมาเรียนรู้ความหมายของคำกันนะครับ เกรงใจ ชี้ หมายถึง ไม่อยากให้ผู้อื่นรู้สึกลำบาก เดือดร้อน รำคาญใจ ไก่โต้ง หมายถึง คำเรียกไก่อูหรือไก่ตะเภาตัวผู้ขนาดใหญ่ ข้างเคียง หมายถึง ที่อยู่ใกล้ๆ ขึงขัง หมายถึง เอาจริงเอาช่างแข็งแรง โครงเคลง หมายถึง โครง ไปโครง มาใช่ ตำลึง หมายถึง ชื่อพืชชนิดหนึ่ง มีลำต้นพันกับสิ่งต่างๆได้ กินใบและยอดเป็นผัก ใบตอง หมายถึง ใบกล้วย ผ่องใส หมายถึง สุขใส บริสุทธิ์ แจ่มใส ผิงไฟ หมายถึง ทำให้ร่างกายอบอุ่นด้วยการอยู่ใกล้ๆไฟ รังผึ้ง หมายถึง รังที่ผึ้งทำสำหรับอยู่อาศัยและทำน้ำผึ้ง นักเรียนฝึกอ่านประโยคที่มีคำในมาตรากงกันนะครับ น้องชอบตีกลอง แตงโมลูกนี้มีเนื้อสีแดงน่าอร่อย เครื่องบินส่งเสียงดังอึกทึก เราต้องทิ้งขยะให้ลงถัง ก่อนจากกันในวันนี้ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด ข้อ หนึ่งถึงสาม กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ